สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ BC Bcwinter นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Stardew Valley เช่นเคยนะ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ G2A.com ด้วยนะคะ ซื้อเกมถูกซื้อที่ G2A นะ วันนี้เป็นวันอะไรวะ อ๋อ <laughs> เป็นวันเทศกาลใช่ไหมวันเทศกาล ดู jellyfish อะแมงกะพรุนนะ ดูแมงกะพรุนซึ่งงานน่าจะมีตอนเย็นๆค่ำๆดึกๆอะนะคะ งั้นก็ตอนเช้าๆนี้เราน่าจะใช้ชีวิตได้ตามปกตินี้ ใช่ไหม วันนี้มีเห็ดหรือเปล่า BC จำไม่ได้นี้ เห็ดจ้าไม่มาเลย พรุ่งนี้ต้องออกพรุ่งนี้นะคะ <coughs> พรุ่งนี้ต้องภารกิจเยอะแน่ๆเลย เพราะเราต้องเคลียร์ farm ต้อง ปลูกผักสารพัดบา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  โอ้ เราต้องค้าหุ่นไลกาเพิ่มด้วยนะ เพราะมีหุ่นไลกา2ตัวคิดว่าไม่น่าจะพอสำหรับการปลูกพืชในฤดูหน้านะ ต้นไม้พวกนี้ที่จริงเราก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ายังไงพวกนี้มันก็คงไม่เจริญเติบโตให้เราแล้วอะ ตัดเลยดีไหม ดี แล้วเราจะได้จัดแปลน farm เราใหม่ด้วยนะคะ อุ้ยมีจดหมายเพิ่งเห็นนี้ ตุบ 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 โอเค เราต้องใช้อะไรตัดนี่แล้วกันอะ บีซีตัดไม้ ตัดต้นไม้แป๊บนึงแล้วกันนะคะ อันนี้ <laughs> เมื่อกี้เผลอกดอ่านแล้วลืมกดถ่ายไว้ บอกว่ามิเกลคืนนี้เวลาประมาณ4ทุ่มนะคะ จะมีเทศกาลที่แบบหายากมากๆ คือเทศกาล Moonlight Jelly ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่า Moonlight Jelly เนี่ย มันเป็น จะเรียกว่าไงเดีย มันเป็น แมงกะพรุนแสงจันทร์เนี่ย มันจะผ่านมาที่เมืองเพลิแกน แล้วก็ มันจะเดินหน้าไปทางใต้สำหรับฤดูหนาว ก็คือแบบเป็นการอพยพของแมงกะพรุนไฟอะไรประมาณนั้นเนาะ เอ้ย ไม่ใช่แมงกะพรุนไฟ แมงกะพรุน Moonlight แล้วก็พวกเราก็จะไปที่ชายหาดกันเพื่อจะดูมา แล้วคุณก็ไม่ควรจะพลาดนะ อันนี้จากเดมิเทรียสนะคะ โอเค ขายของแพ้ โป๊ะ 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 วันนี้ต้องร่ำรวยแน่นอน นี่ BC เริ่มเคลียร์เสร็จละ ก็ เดี๋ยววันนี้คิดว่าจะตัดไม้ ทำนู่นทำนี่ เคลียร์ farm ซะหน่อย เตรียมไว้สำหรับฤดูหน้านะคะ เราจะวางแปลนไว้เลยว่าเราจะเอายังไง เอาขวานมาด้วย แต่ขวานเราตัดตอไม้ใหญ่ได้ยังวะ น่าจะได้แล้วเหรอเนอะ ต้องลอง ต้องลอง อันนี้ เอ้ย ผิด แบบนี้เข้าไป โป๊ะ อันนี้ขอแทะเอาขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะเคลียร์พื้นที่จัดสรร farm ใหม่ แต่ตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะ เอาปักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย ถ้าเปลี่ยนฤดูนี่ปุ๋ยมันจะหายไปไหมเนี่ย ตัดไม้โป๊ะโป๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตกน้ำจะบ้าเหรอ โป๊ะอ่ะ แต่รู้สึกตอใหญ่เรายังตัดไม่ได้ใช่ป่ะ ขอจัดสรรพื้นที่ farm นิดนึงเราจะปลูกยังไงดีเนี่ย เอาเป็น ช่องนี้ลบไปลบลบ นี่วางตรงนี้ แล้วก็โป๊ะโป๊ะอันนี้คือ1อันแต่ว่าที่จริงเราปลูกติดๆกันเลยก็ได้นะคะ หรือจะเว้นดี เว้นไว้ก็ได้เนาะ เว้นไว้มันก็จะสวยหน่อยแต่มันก็จะเปลืองพื้นที่นิดนึงอ่ะ ก็เว้นไว้แล้วกันเนาะ ที่ BC ต้องขุดตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ยเพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยพอเปลี่ยนฤดูแล้วอ่ะน้ำมันจะได้ลดอยู่แล้วบ้างไงไม่ใช่ว่าแบบเราต้องมาลดใหม่ทั้งหมดอะไรอย่างงี้ เพราะถ้าเราเพิ่งปักสปริงเกิลเนี่ยพอปักวันนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังแบบไม่เต็มอ่ะเราต้องลดน้ำอ่ะ นั่นก็คือเราถ้าปักตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มันก็จะแบบไม่ต้องลดอะไรอย่างงี้ อ่าฮะ ตรงนี้จะปักสปริงเกิลอุ๊ยผิดเกิน โป๊ะ โป๊ะเดี๋ยว BC จะแต่ง farm ตรงนี้นึงแล้วกันไม่ให้เสียเวลาคลิปเนาะ เสร็จแล้วเราวางสปริงเกิลเสร็จแล้วเหลือแค่ไอ้อันเนี้ยนะคะไอ้สปริงเกิลขั้นแรกซึ่ง BC ว่า BC จะไม่ใช้แล้วแหละนะมัน รู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อยากจะย่อยทิ้งมากเลยเนี่ย เดี๋ยว BC จะต้องค้าหุ่นไลกาเพิ่มอ่ะเพราะหุ่นไลกามีอยู่เท่านี้มันไม่พอนะคะ หุ่นไลกามันต้องใช้อะไรบ้างนะใช้กิ่งไม้ใช้ไฟเบอร์ใช่ปะ อันนี้หยิบอะไรเกินมาเนี่ย จึ๊บจึ๊บใส่เข้าไป ค้าหุ่นไลกา อ้าวต้องการโคนี้โคไม่มีจ้าได้แค่นี้แหละ มันก็เก็บเก็บเก็บโป๊ะโป๊ะเข้าไปตอนนี้คือ energy BC จะหมดแล้วเนี่ยกินอะไรเดียมีอะไรให้กินไหมมีแค่อันเนี้ยไปอาบน้ำดีกว่าเนาะ ไปแช่น้ำมาเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ farm ต่อนะตอนนี้ขอปักหุ่นไลกาแป๊บปักตรงไหนดีเนี่ย ปักตรงนี้ละกันใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7โอเคระยะได้อยู่นะ อีกตัวหนึ่งขอปักตรงนี้ โป๊ะโอเค น่าจะโอแหละนะเดี๋ยวแต่อันล่างน่าจะไม่โดนว่ะ ออกมาก่อน ปักลงไปโอเค เฮ้ยมันจะโดนปะวะเดี๋ยว BC ค่อย เพราะว่ากลับไปปักที่เดิมไว้เดี๋ยว BC จะค้าหุ่นไลกามาเพิ่มแล้วกันนะคะไว้ได้โคก่อน นี่ก็ปล่อยไว้งี้ก่อนขอไปอาบน้ำแป๊บ หรือจริงๆเราไม่อาบน้ำก็ได้นะเพราะว่า งานใน farm เราก็ไม่น่าจะเหลืออะไรเยอะนะคะมีแค่ BC ว่าจะเคลียร์ farm ตัดต้นไม้นิดหน่อยนะ แต่ว่า มันจะทันไหมอะไปเทศกาลเนี่ยตอนนี้มัน4 โมงกว่าแล้วเนี่ยไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้วกันนะมาถึงแล้ว ตู้ม หลับแป๊บ Energy จะเต็มแล้วจ้า เต็มแล้วไปแล้วกลับบ้านกลับบ้านกันเถอะ พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เราเริ่มการเคลียร์ farm กันณบัด now จัดของแป๊บโอเค ตัดไม้ ตัดโชะโชะโชะภารกิจวันนี้ก่อนที่เราจะไป Moonlight Jelly เราจะเคลียร์กองหินกองนี้ให้หมด จะหมดไหมเนี่ย หมดสิ Energy จะหมดก่อนไหม ไม่หรอก ได้ coal มาแล้วด้วยแหละ BC พร้อมจะ craft ไอหุ่นไลกาแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้หยิบไฟเบอร์ออกมาค่ะ ดีงาม พื้นที่ข้างล่างโล่งว่างจุงเบยเราทำอะไรดี เลี้ยงสัตว์ดีไหม อย่าเลย ตอนนี้ของไม่มีจะ craft เลยค่ะ คือโรงเลี้ยงสัตว์มันต้องใช้หินใช้ไม้ใช่ไหมแต่ BC รู้สึกว่าไม่ได้มีเก็บเอาไว้เท่าไหร่เลยเนี่ย หินก็ไป craft บันไดเกือบหมดแล้วเนี่ย 9 โมง เอ้ยได้3 ทุ่มแล้ว Moonlight Jelly จะเริ่มแล้ว เร็วเร็ว Energy ก็จะหมดแล้วด้วย โป๊ะ โป๊ะ หมด เคลียร์พื้น อ้าว ไม่หมด ตูม นี่ อ้าว ตรงนี้อีกนิดนึง แฮ่ดีงาม ตอนนี้คือเราเคลียร์โซนด้านล่างนะคะ ของ farm เราเสร็จแล้ว ก็เหลือแค่ตรงด้านข้าง ซึ่งโคตรเยอะเลย เยอะมากๆ เราก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะ เทศกาลเริ่มแล้วว่ะ ไปเร็ว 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 วิ่งจ้าวิ่ง The Dance of the Moonlight Jelly has begun at the beach ตอนนี้เทศกาลเริ่มแล้วค่ะ รีบไปเร็ว มีการแวะเก็บดอกไม้ด้วยนี่ เออวะทำไมเราไม่ craft ไอ้อันนั้นน่ะ totem bead แต่อย่าเลยจะถึงแล้วเนี่ย นิดเดียวเอง สู้ๆลั่นลั่นลั่นวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยนั่นอาบิเกลเมื่อกี้บีซีเห็นอาบิเกลทำไมอาบิเกลไม่ไปงานเทศกาลล่ะ งงแป๊บ มาถึงแล้วทุกคน ไปแล้วแท้แด้ชายหาดช่างโล่งกว้างเสียนี่กระไร ทักทายทักทายทุกคนนะคะ อย่าบอกกัสนะว่าฉันน่ะรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยกับบุฟเฟ่ต์เมื่อคืน แค่คืนนี้ เออ นี่กัสใช่ไหมแมงกะพรุนแสงจันทร์งั้นเหรอ ฉันอยากรู้จังเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง ฉันไม่เคยลองมาหรอกนะ ชีวิตมันง่ายนะสำหรับพวกแมงกะพรุนก็แค่ปล่อยให้คลื่นนะพัดพาตัวเอง พัดพาละเออพัดพาตัวของมันไปอะไรประมาณนี้ โอ้ยืนตรงนี้เพียบเลย มันก็แค่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและหายากเท่านั้นแหละ ฉันอยากจะเห็นแมงกะพรุนที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะมันหายากที่สุดเลยนะ อันนี้เสียงตึงไม่ต้องแปลกใจนะคะเสียงเฟซบีซีเองแหละ ไอ้มันมันจะมีพิษหรือเปล่านะ บางทีฉันอาจจะฉันว่าฉันไม่ควรจะผลักเซบาสเตียนลงไปนะ เออ ก็ไม่ควรสิคะ ฉันคิดว่าฉันเห็นบางอย่างขยับอยู่ บางอย่างที่มันใหญ่มากๆ แล้วก็มืด มันดูดำมาก ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่อยากจะหลอกเธอเท่านั้นแหละ เนี่ยมีการแกล้งเราด้วยนี้ ฉันไม่ได้เอากล้องมาเสียดายจังลืมอ่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าฤดูร้อนมันจะหมดไปแล้วฉันยังรู้สึกว่ามันเพิ่งจะเริ่มเอง มีคนมากมายที่ มาที่ มาเอ้ยไม่ดีต้องบอกว่า มีคนต้องมากมายที่แบบ มายืนอยู่บนไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางเดินไม้เนี่ยก็คือมันเป็นทางเดินไม้ที่เก่ามากก็คือ ฉันก็เลยพยายามอยู่ใกล้ๆกับชายหาดเอาไว้เพราะว่า มานีกลัวนะคะกลัวว่าแบบมันจะพังคลืนลงไป Jelly were here a year ago and they will ก็คือไอ้พวกแมงกะพรุนพวกนี้มันก็จะมาทุกปีแล้วพอปีต่อไปมันก็จะมาอีกนี่มันเป็นธรรมชาติที่มหัศจรรย์จริงว่าบีซีเลิกอ่านแล้วนะพอแล้วนะเหนื่อยเยอะเหลือเกินทักทาย หวัดดีหวัดดีตอนกลางคืนนะหวัดดีตอนเย็นๆนะมิเกล และเจลลี่ใกล้เข้ามาแล้วล่ะแล้วก็I already saw one glowing in the distance ฉันเห็นมันเริ่มเรืองแสงไกลๆแล้วล่ะ Candle แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยเรือที่แบบมีไฟออกไปแล้วก็มันก็จะเข้ามาหาเข้าแบบมาหาใกล้ชายหาดอะไรอย่างนี้เราพอจะปล่อยเรือหรือยังไปเลย โอเคไปเรือออกไปค่ะ เงียบ นั่นแสงเรืองๆเริ่มมาแล้ว ว้า เฮ้ยนั่นมันแมงกะพรุนหายากนี่ใช่ไหม แมงกะพรุนแลเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเลย ดีงาม หรือไม่ก็ซีนเขาฟิกมาว่าให้เราได้เห็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ บีซีชอบดนตรีของเกมนี้มากเลยนะ แต่ดนตรีฉากนี้มันดูเหงาๆไงก็ไม่รู้อะ แสงแห่งฤดูร้อนมันค่อยๆเฟดค่อยๆแบบเลือนค่อยๆจางหายไปแล้ว แล้วก็แมงกะพรุนแสงจันทร์เนี่ยมันก็จะกลับมาเอ้ย toward the great unknown อะไรเนี่ย คืออะไรไม่รู้อะ โอเคเรากลับมาถึงบ้านแล้ว เป็นเวลาเที่ยงคืน เป็นเวลาที่ควรจะเข้านอน เราไม่ควรจะทำอะไรต่อแล้วนะคะ เก็บของแป๊บ ปึ้งปึ้งปึ้ง ใส่เข้าไป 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 เก็บแร่ด้วย เอ้ย ว่าจะหลอมอะไรนะ เอานี้ซะหน่อยละกัน ตึงตึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอานี่ออกมากัน พรุ่งนี้เช้าเราจะได้หลอมเพิ่มนะคะ ไป เข้านอน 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 ลาก่อนนะ ฤดูร้อน ตาดา ตังวันนี้ได้ 4,400 เอ้ย 4,525 โกนะคะ ดีงาม วันที่1 ฤดูใบไม้ร่วง ตาดา เก็บของเข้าไป อากาศพรุ่งนี้ เดี๋ยว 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 อากาศพรุ่งนี้อะไรเนี่ย ฝนตกเหรอ เป็นไปได้เหรอ คุณพระ วันนี้ดวงดีมาก เราจะพูดถึงดอกทานตะวัน เราสามารถอะไรนะ when you harvest them อ๋อ เมื่อเราเก็บดอกทานตะวันเราก็จะได้เมล็ดมาด้วยประมาณนั้นนะคะ ก็สามารถปลูกต่อได้ ดูสิ อ้าว คุณพระ ดินหายหมดเลย จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย เราก็ต้องทำใหม่ใช่ไหม ต้องขุดใหม่ อันนี้โพแมงกาเนต เป็น เขาแปลว่าอะไร ทับทิมใช่ไหม ทับทิม อันนี้สามารถเอาไปใส่ที่ community center ได้นะคะ BC เสียใจว่าต้องรดน้ำใหม่จริงๆด้วยเนี่ย หาย จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ แล้ว อุ๊ย เกิน ผิด โทษ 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 แล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเมล็ดพืชมาปลูก เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เยอะไปหมดเลย อุ๊ย ผิดอีกแล้ว BC ขอขุดพื้นที่แป๊บนึงแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ BC จัดพื้นที่ farm คร่าวๆแล้วแหละนะ ก็เดี๋ยวเหลือแค่ว่าเอาเมล็ดมาโรย แล้วก็ เอาน้ำมาลด ชิมิ ชิมิ ใช่ ก็เดี๋ยว BC จะแวะไปบ้านเซฟนะคะ เอาของไปให้เซฟนิดนึงนะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มันรีแล้ว มันรีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่เมื่อวานเป็นงานเทศกาลไง BC ก็เลยไม่ได้แวะไปเนาะ เอาของให้เซฟต้องเป็นซาชิมิ 1 EA มีปลาไหมอะ ปลาเราไม่ค่อยได้เก็บเลย เอาแอนโชวีมาแล้วกันอะ พาดา ได้แล้ว ไปหาเซฟกัน แล้วก็แวะไปซื้อ เอ้ย ไปขายของ ไปซื้อของ ซื้อเมล็ดที่พีแอร์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไปขายที่พีแอร์แล้วกัน ไปเลย ไม่มีอะไรมาหมักหน่อยเหรอ หมักหน่อยสิ ลืมไปเลยเนี่ย เอาอะไรหมักดีอะ อะไรเหลือๆ เอาพริกแล้วกันอะ พริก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  ปุ้งปุ้งใส่เข้าไปเรียบร้อย ไปหาเซฟกันนะคะ เอาปลาดิบไปให้ เห็นแล้วหิวอ่ะ อูตานี่ไงเจอของสำหรับฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เอาไปใส่ ไอ้ community center ได้เนาะ เก็บไว้เก็บไว้ มาถึงแล้วแซมมี่เขามาหาแล้วนะ เดี๋ยวโรบินเดี๋ยวเราค่อยทักทายกันทีหลังนะ อ้าวเซฟหาย เซฟไปไหนอีกแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าไปหาแซม มารู้ชอบอัญมณี เธอเหมือนกับแบบใช้ในงานวิจัยของเธอในการประดิษฐ์คิดค้นอะไรของเธอ เซฟมี่หายอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุก อย่าบอกนะว่าเซฟมี่ไปหาแซม ไปคุยกับแซมที่หน้าบ้าน ไปนั่งเล่นเกม ไปยืนเล่นเกมด้วยกันอีกแล้วใช่ไหม มีหนอนอยู่ตรงนู้นด้วย แต่ขี้เกียจไปขุดอ่ะ มันไกลๆเนาะ เซฟมี่ เดี๋ยวทำไมเราไม่แวะ community center เนี่ย ลืมไปเลยอ่ะ โพแมงกาเนตนี่น่าจะอยู่ในหมวดของ wizard นะ เนี่ยอันนี้ใช่เลย แต่แน่ ไป ไวน์เราก็ยังไม่ได้ทำเนาะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้ melon wine เสร็จอันนั้นเราก็สามารถใส่ได้นะ แต่ melon wine มันแพงอะ เอาไว้เราหมักไวน์เบอร์รี่ราคาถูกๆเดี๋ยวพวกแซลมอนเบอร์รี่อะไรเงี้ยนะ โอ้โห ต้องรอยันปีหน้าเลยนี่ วันนี้ก็มี quest ค่ะ quest อะไรเอ่ย หา jade มาให้อาบิเกล พรุ่งนี้วันเกิดเพนนี แวะซื้อของก่อนแล้วกันนะ ทักทายลีอาด้วย ฤดูมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วจริงๆเลยนะ เอ้า มีสีเหลืองเอานี้เข้าไปเก็บอะไม่เป็นไรช่างมัน เราปลูก pumpkin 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 เอา 8 1 8 8 2 4 6 8 3 8 4 3 2 เอาสัก32แล้วกันนะคะ ใช้เวลา13วันน่าจะปลูกได้2รอบเนาะ ข้าวโพดไม่เอาแล้ว เพราะข้าวโพดเราปลูกไปแล้วเนาะ eggplant eggplant มันจะ reproduce เรื่อยๆใช่ไหมก็เอาไปสัก32เหมือนกัน Bok choy yam cranberry seed cranberry seed ก็ reproduce เหมือนกัน เอาไปอีก32แยมกับ bok choy เอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอไหมเนี่ย ก็ซื้อไปอย่างละ32นะคะ แต่ว่า BC จะเอาเกิน40ก็ได้อะเอาเกินอีกแล้ว โอ้ย ขายคืนไปอันนึง นี่เอามา64เลยอะ อันนี้เอามาอีก24โอเค แล้วก็ wheat ซะหน่อย Harvest with Sky โอเค มาสัก32 Sunflower Fairy Seed พวกนี้ก็น่าปลูกนะเนี่ย เฮ้ย องุ่นก็น่าปลูก 1 2 3 4 อันนี้เอา16พอนะคะ เฮ้ย เยอะไปไหมเนี่ยบางที <laughs> อันนี้เอา8แล้วกัน 8 Sunflower เอา8 อามารัตเอา16โอ้โห ตังดูตังสิ จากตอนแรกว่ารวยๆนะ ดูตอนนี้สิ ไม่เหลืออะไรแล้ว อุ้ยกำแพงสีชมพูแต่ไม่เอาอ่ะ ตอนนี้เปลืองตัง เหลืออยู่ 3,000 ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ ต้องเอาอะไรมาให้เอมิลี่ เอ้ย ให้แอบบี้นะ เจดใช่ไหม อันนี้ BC ขอทักทายโดยที่ไม่แปลแล้วกันนะคะ ก็คือทักทายแค่เพื่อให้ค่าความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นเฉยๆ เซฟอยู่ไหนอะ ไม่อยู่ที่นี่หรอ หรือว่าอยู่ข้างใน ก็ไม่อยู่ เซฟไปไหนเนี่ย โอ้ my god ฉันมาตามหาเซฟ แต่เซฟได้หายไปแล้ว ทำไมอะ หรือว่าวันนี้เซฟจะไป อยู่ในซาลูน แต่ก็ไม่น่าใช่เวลานี้นะ ทักทายเอมิลี่นิดนึงนะคะ ทักทายกัสด้วย แล้วเซฟล่ะ เซฟกับแอบบี้ไปไหน เซฟแอบบี้แซมไปไหนกันหมด อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่อยู่อ่ะ เซฟ ทำไมนายทำกับเราแบบนี้ เราตามหานายอยู่นะ ตอนนี้อากาศมันหนาวขึ้น แต่ว่า มันก็ยังอบอุ่นเพียงพอสำหรับการออกกำลังกาย เขาหาเซฟไม่เจอ เซฟไปไหนอะ หรือว่าเซฟเดินกลับบ้านไปแล้ว แวะ community อีกรอบแล้วกัน BC ลืมใส่ของอย่างหนึ่งอะ ต้องไปทางนี้ ที่จริงวันนี้เราควรจะไปแช่น้ำร้อนด้วยนะเนี่ย โอ้เห็ดก็ใส่ได้ BC ไม่ได้หยิบมาเนาะ ไว้ก่อนแล้วกัน ควรจะแช่น้ำร้อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องอาบน้ำ เอ้ยไม่ใช่ต้องรดน้ำทั้ง farm เลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ส่วนเจดเดี๋ยวค่อยเอามาให้แอบบี้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ขอเคลียร์ภารกิจวันนี้ก่อน เยอะไปหมดเลยเนี่ย คือข้องใจเซฟไปไหน อุตส่าห์ทำซาชิมิมาให้เลยนะนี่ หรือจริงๆเมื่อกี้ที่เซฟที่เราไม่เห็นเซฟเพราะเซฟออกมากินข้าว แล้วคือตอนนี้เซฟก็ออกไปข้างนอกแล้ว คุณพระ ฉันควรจะยืนรอเซฟที่หน้าบ้านหรือไม่ คิดว่าไม่ BC เก็บไว้ให้พรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ขอเอาของไปปลูกแวบ กินเข้าไปเลยแล้วกันนะ ไหนๆ energy ก็เหลือน้อยละ ไม่ต้องอาบน้ำด้วยดีๆ แล้วทำไมเราเดินกลับบ้านทางนี้เนี่ย ทางนี้มันไกลกว่าตรงนู้นเป็น2เท่าเลยนะ BC ลืมอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้เสียเวลาคลิปตัดแป๊บ ถึงบ้านแล้ว ถึงเวลาที่เราจะปลูกอะไรสักอย่าง ปลูกกันหลายๆอย่าง เดี๋ยวนะ มีปุ๋ยไหม BC ว่าจำได้ว่าเจอปุ๋ยอยู่นะ มีไหมนี่ไง สปีดโกร ก็ดีนะ เอามาใช้สักแปลงหนึ่งก็ยังดี แต่ก็ใช้ได้แค่แปลงเดียวแหละ เพราะเหลือ3อัน เดี๋ยวมันก็ไม่สมดุลกับอื่นนะเนาะ อันนี้ปลูก องุ่นเข้าไป ปลูก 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 นี่ก็ปลูกองุ่น รดน้ำกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นน่ะ เราควรจะรดก่อนแล้วค่อยปลูกนะเนี่ย คือปลูกลงไปนี่มองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอเค เอาเป็นว่าลดก่อนแล้วค่อยปลูกแล้วกัน ตอนนี้โคตรมึนเลยเนี่ย แล้วบัวรดน้ำเราก็ยังไม่ได้อัปเกรดเลย ยังใช้บัวรดน้ำแบบพื้นฐานเบสิกสุดๆ นี่ถามจริงเราจะได้ปลูกไหมเนี่ย เราจะปลูกครบไหม ซื้อเมล็ดพืชมาเยอะมากเลยอะบอกเลย เราเน้นอะไรดี เน้นเบอร์รี่ดีไหม เน้นพวกอะไรที่มันแบบโตได้แบบ ไงอะ แบบโตได้เรื่อยๆ เก็บได้เรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีนะคะ เดี๋ยวบีซีรดน้ำแป๊บนึงแล้วกันนะ รดน้ำเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือปลูก โอ้โห แล้วงานปลูกไม่ใช่งานง่ายเลย เดี๋ยวนะ เอาตรงไหนดีเนี่ย เอาเบอร์รี่หรือบีซีปลูกข้างล่างแล้วกันนะคะ ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเบอร์รี่ ต่อไปมะเขือม่วงปลูกตรงนี้ งาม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  หมุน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  แล้วทำไมมะเขือม่วงเราไม่เอาขึ้นมาปลูกข้างบนวะเนี่ย โอเค เหลืออะไรอีกดี ปลูก ดอกไม้ ดอกไม้เอาไว้ข้างบนนี้เลยแล้วกันนะคะ ที่จริงเราน่าจะเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไอ้บ้านผึ้งอะ เอารังผึ้งนะคะ มาวางรอบๆตรงนี้เราก็จะได้ น้ำผึ้งที่ คุณภาพมันดีกว่า และขายได้แพงกว่าน้ำผึ้งทั่วไปอะเนาะ แต่ตอนนี้นี่ไม่พร้อมค่ะ ขอปลูกตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน โอ้โห พื้นที่ไม่พอจริงๆนะเนี่ย เราซื้อเมล็ดพืชมาเยอะไป กำโทษ เฮ้ย เอ้ย พัมคินเนี่ยต้องปลูก เพราะว่าพัมคินมันใช้เวลาโตนานมาก โอ้แย่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขุดเพิ่มแล้วกันนะ ตอนนี้ดึกแล้ว energy ก็หมดแล้ว เข้านอนแล้วกันนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราจะปลูก pumpkin เพิ่มนะคะ โอ้ มันจะเช้าแล้ว part นี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย